สวัสดีนะคะแม่แม่จ๋าสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจักรีภูเบศนะคะ บรรยากาศยามคืนนะคะอ่ะ สิพากันไปใส่ หมอ อ้าวคือจะพาน้องแลนน้องอย่าตามเสา เออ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  เอาเด้อ เบิ่งเบิ่งเอวมันเห็ดน้อง ดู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 เอวมันทำดู โอ้ยสงสารน้องล่ะอยู่ข้างเทิงแน่ ไปเอาไป ระวังไฟเขาลูกไฟลูก ตาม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 ไหมจับให้ได้ลูก จับให้ได้เร็วๆ จับให้ได้เร็วๆ จับเอา จับพี่เอวให้ได้เร็วๆลูก หนูเหนื่อยแล้วนะ หนูเหนื่อยแล้วนะพี่เอี่ยว อ้วนบอกหนูเหนื่อยแล้วนะพี่เอี่ยว โอ้ยงอนงอนแล้วเอาเอาเอา
ไปไม่ได้เลยนี่
ฮะ จะไปไหนไปไหนหาย หายหายสวัสดีครับก่อนเลยสวัสดีครับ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 ยังไง
ยังไง
ครับยังไง ครับ ฮึบ อึบ เอ้ย
สวยๆเรื่องหนังนั่ง นี่
เอ้ยเสียงแค่นั้นแหละเสียงสวัสดีครับ เออ เอ้ย
เหนื่อยไหม
เหนื่อยไหม
ครับ เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมลูก เหยียบขา
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับ เหนื่อยครับ
เหนื่อยไหมครับ
อ่า เออ เอา ไปใส่แล้วไปใส่เอาหนีหนีหนีเอาเอาเขาหนีเหรอเอา มึงแต่แม่แม่ค่ะ ติดกันมันแรงมาก เอาอยู่ด้วยกันไม่กี่วันนะดู วิ่งไม่ออกแล้วอ้วนเหนื่อย อ้วนเหนื่อย
ให้นี่ขี่ไม่กล้าขี่ วันนี้เขาเปิดไฟครับวันนี้เราก็มาถ่ายคลิปเล่นกันครับ
วันนี้เขาเปิดไฟนะคะเราก็เลยมาท่าฮะ
วันนี้ติดใจตั้งแต่กลางวันเลยไหม
เอ้ยตั้งแต่มาถึงเลยขี่ไม่
ตั้งแต่มาถึงปกติไม่ขี่นะ
วันนี้ขี่น้อง
เล็ก
วันนี้ขี่น้องทั้งวันเลยอ่ะ
ขี่ เนี่ยจะนอนแล้วเนี่ย
<laughs>
คนจะนอนแล้วเนี่ย
จะอาบน้ำแล้วยังไม่ยอมอาบน้ำอยู่ <laughs> ยังมานั่งขี่น้องอยู่
ถ้าอยู่บ้านนะขยันอย่างนี้ไปไหน ไม่ต้อง เวลาไปผู้เปล่าหรือไปดีนะ
เชิญเลย วันนี้ขี่น้องทั้งวันเลยนะไปแล้ว น้อยตามเอี่ยวนะคะเพราะว่า น้องกีติดพี่เอี่ยวนะคะว่าพี่เอี่ยวหายวิ่งวิ่งเลยเอาหางชี้ไปแล้วนะคะแม่ๆนะคะ นะคะ <laughs> มา เอา ไปไหน <laughs>
ใครว่าเหมือนในผม
นะคะ อันนี้ก็สนามฝั่งที่เราอยู่นะคะฝั่งนี้ น่าจะให้ขึ้นฟรีนะคะเพราะว่าอีกฝั่งยังเป็นฝั่ง VIP อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็มี นะคะ
ไม่ไลฟ์สดบอก
ไม่อัดคลิป
เป็นไงนะแม่มัน
แลนไหม แลนไหม
แสงสีเสียงอะเมื่อวานอ่ะ
วันจริงจะหนักกว่านี้เขาว่า
โอ้นี่นะ ไอ้ที่ลูกสาวขี่ด้วยนะ
การกล้วย การกล้วย น้องการกล้วยเออ
มีแต่เพื่อนมาหาเยอะ
ผมเป็น FC เขาเหมือนกันดิ
ครับ
โอ้ไม่เป็นหรอก
FC
กันด้วย ครับช่วย ช่วยช่วย
อืม
อ่ะกี่ครับกี่ครับก่อนครับก่อนเร็ว กี่
เออ
เมื่อวานผู้เกิดเหตุก่อนจะออกมาอยู่
ดื้อไหมนี่จ้า
มันก็ดื้อเหมือนกัน มันดื้อผมไม่อยู่เลยกลัวตกมันด้วย กินเยอะ
ตกมันด้วย
กลัวไม่เป็นไรเราไม่เป็นไร
อุ้ยตกมันด้วยหนี
บ้างตอนคืน
ตรงอ่ะ
ผู้นั่นแหละ ฉากผู้นั่นแหละ
เขาจะ
ตอนแรกตอนซ้อมอีกอย่าง
ตอนแรกผมกลัวตะตัก
ครับ
ผมกลัวที่ตายเต้ยมึงไปดูพ่อนี่เป็นไรพ่อ พ่อไม่เป็นไรเด้นี่เหลวไอ้พ่อนี่เหลว
ครับ
พลอยวิ่ง
พ่อนี่โอ้
อันนี้
โดนไปสองลูก
มันจะช็อกตั้งแต่ตรงนี้เลยเนี่ยผมยังขาผมยังสั่น เออ ผมอาศัยสตังค์ด้วยสตังค์ สู้ มันก็ออกอะไรนะ
มันต้องมีเพื่อนอยู่ข้างๆเวลาเขาตกใจเขาถ้าเพื่อนไม่วิ่งเขาก็ไม่วิ่ง
ถ้ามันอยู่คนเดียวไม่เป็นไรนะ เมื่อวานผมว่าจะลองวิ่งทางป่าดู ผมกลัวมันวิ่งไม่ได้
ครับ ตอนนี้เลยดีแล้วมันจะรู้แสงตอนนี้
อยากให้มันวิ่งดูไง
ครับ
ว่ามันจะเตลิดไหม
โอ้ย ตอนแรกเนาะตอนซ้อมอีกอย่าง
ตอนจริงอีกอย่าง
แล้วเวลาเอาจริง
มีตัวหนึ่งได้ดูตลอดไปดู
ครับ
ชนเต็นท์เขาแล้วว่า แม่ต้องไปดูใน TikTok อ่ะ
ผมได้ยินว่าไอ้ชื่นใจ
นู่นตัวเดียวอ่ะ
<laughs> วิ่งผ่าสนามไปเลย
ใครนะบรรณา
ฮะ
ไอ้ที่วิ่งเตลิดไปน่ะ
ได้ยินว่าไอ้ชื่นใจบ่
เออ
มัน
นู่น
เร็ว
ก็นู่นแหละนี่ โอ้อย่างงัวเลย
ของลุงศักดิ์แกนิ่ง รู้
แกเอาอยู่ พ่อแกเอาอยู่
แล้วทีนี้
เอา แล้วอันนั้นเป็นไรนะหมุนซ้ายหมุนขวาอยู่
ตอนซ้อมเขาว่าง่ายๆฉากง่ายๆไปตามเนาะ ตอนซ้อมเราก็ฉากง่ายๆอีก
อะไรอะ
แม่อยู่นี่ก็ได้แป๊บนึง
ทีนี้เจ๊ตอนแรกตอนซ้อมเนาะอีกอย่างแล้วตอนเอาจริงอีกอย่างเมื่อวานกลับอีกนะกลับ
<laughs>
เราก็เดินตามแบบของเราอยู่ เอออยู่ด้วยกันเนี่ย อ้าว
เดี๋ยวนี้ขอปิดไฟแล้วนะคะแม่ๆค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สั่นผม